สวัสดีครับพบกับช่างเก่งแล้วนะครับผมวันนี้มีจักรกระเป๋าหิ้วนะครับ มาในอาการที่เย็บผ้าแล้วตีกลับนะครับ หรือว่าถอยหลังเองนะครับ ทั้งที่ไม่ได้ปรับตัวไหนเลยนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเย็บตรงนะครับ ตอนนี้ก็เป็นที่เบอร์4นะครับ เดินหน้า แต่ก็ยังถอยหลังนะครับ ปรับ 1 2 3 4 5 ปรับจูนอะไรแล้วก็ไม่หายนะครับ ทุกอย่างเลยนะครับ ไม่หายนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนเดิมไม่หายนะครับ เหมือนตัวที่เคยซ่อมไปครั้งก่อนนะครับ ไม่รู้ว่ายี่ห้ออะไรลืมไปแล้ว ก็คือตัวนี้เป็นของ juki นะครับ เป็นของเมืองนอกนะครับ ไฟ110นะครับ เป็นไฟ110โวลต์นะครับ ไม่ใช่ไฟ220นะครับ แต่เป็นเวลาเย็บแล้วตีกลับนะครับ แบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ ผ้าถอยหลังเองนะครับ ผ้าถอยหลังเองอัตโนมัตินะครับ ทั้งที่เรายังไม่ได้กดไม่ได้อะไรเลยนะครับ ก็วิ่งกลับหลังเอง อยู่ดีๆก็เป็นเองนะครับ คล้ายๆว่าเครื่องค้างนะครับผม เห็นนะ นี่นะครับ ที่จริงมันต้องผ้าต้องวิ่งไปทางโน้นใช่ไหมครับ วิ่งไปข้างหน้าใช่ไหมครับ อันนี้วิ่งถอยกลับหลังนะครับผม ส่วนตัวนี้กดแล้วก็ไม่หายนะครับ กดนี้กดย้ำกดถอยกดอะไรก็ไม่หาย ปรับอะไรแล้วก็ไม่หายนะครับ อาจจะเป็นที่ตัวลูกเต๋าข้างในค้างเหมือนเดิมนะครับผม คิดว่านะครับ อาจจะเป็นที่ตัวข้างในค้างเหมือนเดิม เดี๋ยวเราไปถอดดูกันนะครับ ว่าจะเกิดจากอะไรกันแน่นะครับผม โอเคครับผม เมื่อเราถอดออกมาแล้วนะครับ หน้าตาข้างในเครื่องนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ดูนะครับ ฝุ่นนะครับ ฝุ่นเขอะเลยนะครับ ข้างในเครื่องนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ช่วงล่างนะครับ แล้วก็มาช่วงบนนะครับ นี่ช่วงบนนะครับจระบีแห้งด้วยนะครับจระบีแห้งนะครับ น้ำมันอะไรไม่มีเลยนะครับ ผมแห้งหมดเลยนะครับ ข้างในเห็นไหมครับ ฝุ่นสกปรกหมดเลยนะครับ ก็เราก็ไปเช็คดูนะครับ ว่าทำไมตัว ชุดนี้นะครับ ทำไมถึงไม่เดินหน้านะครับทำไม จังหวะฟันถึงไม่เดินหน้านะครับ เราก็มาหาไล่ดูนะครับ จะเป็นชุดนี้นะครับ ชุดนี้จะเป็นตัวส่งฟันนะครับ เห็นไหมครับ ฟันจะโยกนะครับเนี่ย ฟันตรงนี้นะครับ จะโยก อันนี้คือชุดส่งฟันนะครับ ดูรุ่นนี้ไม่มีลูกเต๋านะครับ รุ่นนี้ไม่มีลูกเต๋า น่าจะเป็นที่ตัวเครื่องฝืดนะครับ แล้วก็สกปรกนะครับ เนี่ยครับพอเวลาเราโยกแล้วที่จริงเขาต้อง พอเวลาเราโยกขึ้นอย่างเงี้ยเขาต้องกลับดีดลงคืนแบบนี้นะครับ แต่เขาไม่คืนตัวนะครับ เนี่ยค้างเห็นไหมครับต้องลงได้มาอีกลงอีกนะครับ ประมาณนี้ นี่นะครับ มันฝืดนะครับผมเดี๋ยวผมไปทำการ ล้างเครื่องนะครับ ล้างเครื่องข้างในแล้วก็ใส่จระบีใส่น้ำมันนะครับผมแล้วก็มาลองดูอีกทีนะครับ ว่าชุดนี้จะเป็นยังไงนะครับ เนี่ยครับ จังหวะพอเวลาเราย้ำเห็นไหมครับ ไอ้ตัวนี้จะค้างเห็นไหมครับ ที่จริงตัวนี้ต้องดีดกลับคืนไปแบบนี้นะครับ เวลาเราย้ำนะครับปุ๊บ ค้างเห็นไหมครับ ที่จริงเขาต้องดีดกลับคืนนะครับนี่ ดีดกลับคืนให้สุดนี่ค้างนะครับ นี่นะครับ โอเค เดี๋ยวผมไปล้างเครื่องก่อนนะครับผม หลังจากที่เราหยอดน้ำมันใส่จระบีไว้สักพักหนึ่งนะครับ แล้วเราก็มากดตรงนี้นะครับ ย้ำไปย้ำมาย้ำไปย้ำมานะครับ ชุดส่งฟันตรงนี้คืนสภาพแล้วนะครับ คืนรูปแล้วนะครับ เห็นไหมครับ วิ่งได้แล้วนะครับ นี่นะครับ นี่ครับเห็นไหมครับ วิ่งไปข้างหน้าแล้วนะครับ เมื่อกี้เขาจะถอยกลับคืนใช่ไหมครับ ตอนนี้วิ่งไปข้างหน้าแล้วนะครับผม ก็คือว่าน้ำมันแห้งนะครับ น้ำมันแห้ง เครื่องแห้งจระบีแห้งนะครับผม แล้วก็เราก็ทำการหยอดน้ำมันใส่จระบีหมดเลยนะครับ ด้านในเครื่องนะครับ เห็นไหมครับ นี่น้ำมันนะครับ ชุ่มฉ่ำเลยนะครับ นี่ใส่ให้ไปชุ่มฉ่ำเลยนะครับ เอาแบบ อยู่ได้นานๆเลยนะครับ ให้มันเยิ้มไปเลยนะครับผม นี่นะครับ เมื่อกี้ตัวนี้ค้างใช่ไหมครับ ชุดนี้ค้างนะครับ แต่ตอนนี้ไม่ค้างแล้วนะครับ นี่ครับ ชุดส่งฟันตัวนี้นะครับ นี่ครับ ฟันจะโยกได้แล้วเห็นไหมครับ พอเราปล่อยเขาก็กระดีดคืน โอเค ปกตินะครับผม นี่ครับ น้ำมันนะครับ ใส่ซะเยิ้มเลยนะครับ นี่ครับ เราเอาชุ่มฉ่ำไปเลยนะครับให้อยู่ได้นานๆเลยนะครับผม ก็จุดที่มีปัญหาก็คือจุดนี้เลยนะครับผม ก็คือจระบีแห้งนะครับ น้ำมันแห้งนะครับ โอเค เดี๋ยวผมไปประกอบก่อนนะครับผม มาดูกันนะครับผม หลังจากที่เรา ทำความสะอาดข้างในเสร็จเรียบร้อย ใส่จระบีหยอดน้ำมันนะครับหล่อลื่นอะไรข้างในหมดเรียบร้อย แล้วทีนี้เรามาดูว่าเขาจะยังถอยหลังผ้าถอยหลังกลับคืนอยู่เหมือนเดิมไหมครับ โอเค ไปดูกันนะครับผม นี่ก็ปรับมาที่เย็บตรงนะครับ อันนี้ก็เอาไปจังหวะที่ห่างนะครับ เบอร์ 4เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นถี่นะครับ นี่เราไปที่เบอร์ห่างสุดนะครับเอาลองดูนะครับ เห็นไหมครับ ผ้าเลื่อนไปข้างหน้าแล้วนะครับ นี่นะครับโอเคครับผมผ้าเลื่อนไปแล้วนะครับเย็บได้เหมือนเดิมนะครับ อย่าลดกล้องลงนะครับจะได้เห็นนะครับ นี่นะครับ ผ้าเลื่อนไปแล้วทีนี้เราลองย้ำดูครับ ย้ำได้ปกตินะครับ ย้ำเดินหน้าเมื่อกี้ผ้าถอยหลังแบบนี้ใช่ไหมครับอันนี้พอเราซ่อมเสร็จเรียบร้อยผ้าก็จะเดินหน้านะครับอันนี้จะเป็นย้ำนะครับจะถอยหลังให้นะครับผม โอเคนี่ถือว่าปกติแล้วนะครับทีนี้เราลองไปลองเล่นลายดูนะครับ ว่าลายที่เราจะเล่นนี่มันจะเป็นยังไงนะครับ ลายก็เล่นได้นะครับวิ่งได้ตามปกติเลยนะครับ เล่นได้ทุกลายนะครับเดี๋ยวลองลายอื่นดูซิ ดูสิครับว่าเป็นยังไง โอเคนะครับ ใช้งานได้ตามปกติเลยนะครับเล่นได้ทุกลายเลยนะครับผมโอเคเครื่องใช้งานได้ตามปกติแล้วนะครับผม สรุปนะครับ สรุปที่เป็นก็คือตัวข้างในเครื่องนะครับ จระบีแห้งนะครับน้ำมันแห้งนะครับขาดการตรวจเช็คนะครับขาดการซ่อมแซมบำรุงนะครับผมบางทีลูกค้าซื้อไปก็ไม่รู้หรอกครับว่าหยอดน้ำมันทำความสะอาดยังไงนะครับผมถ้าจักรของใครมีปัญหานะครับไม่ว่าจะเสียงดังนะครับหรือว่าเย็บแล้วมีปัญหาอะไรก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับผมกับช่างเก่งนะครับผมรับซ่อมจักรเย็บผ้านะครับผม อันนี้ก็คือถ้าเราทำเองได้ก็ถอดนะครับก็จะมีน็อต อยู่ในส่วนต่างๆนะครับที่ถ่ายไว้ตอนแรกนะครับว่าจะมีน็อตให้ถอดอยู่ตรงไหนนะครับผมเราก็ถอดตามน็อต แล้วก็ลองหยอดทำความสะอาดใส่น้ำมันลองฉีดโซเนกหรือ W40 ก็ได้นะครับทำความสะอาดดู แล้วก็ถ้าไม่ได้ยังไงหรือไม่เข้าใจตรงไหนก็สอบถามเข้ามาได้นะครับผมโอเคขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับฝากติดตามช่องด้วยนะครับผมกับช่างเก่งสอนซ่อมจักรนะครับอย่าลืมนะครับติดตามช่องกันด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับเพราะว่าผมก็จะได้ลงคลิปไว้ให้ดูหลายๆคลิปเลยนะครับผมโอเคครับผมขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับสวัสดีครับ